โอ๊ยเทน ทำอะไรของเทนเนี่ยฮะ
ก็แบ่งพื้นที่ไง
แบ่งพื้นที่อะไรไม่เข้าใจอ่ะ
เอ้าก็แอร์บอกเองไม่ใช่เหรอว่าของทุกอย่างในบ้านต้องแบ่งคนละครึ่งทำไมหรือเปลี่ยนใจฮะ
ไม่เปลี่ยนใจ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเทนเป็นคนงี่เง่ามากแยกกันอยู่อะดีแล้ว
ดี งั้นแอร์ก็อยู่ฝั่งนู้นไปแล้วกันนะส่วนเทนจะอยู่ฝั่งนี้ แต่มีกฎอยู่ข้อหนึ่งว่าห้ามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งข้ามมาอีกฝั่งโอเคไหม
อืม
เกือบลืมไปเลยอ่ะแล้วถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งข้ามเส้นมาเนี่ยฝ่ายนั้นต้องจ่ายค่าปรับนะตกลงไหม
ได้
โอเค
แต่แอร์ว่าแค่จ่ายค่าปรับมันน้อยไปปะเอางี้ดีกว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้ำเส้นของอีกฝ่าย ต้องยอมเซ็นใบหย่า แล้วก็ยกทรัพย์สินทั้งหมดในบ้านหลังนี้ให้อีกฝ่ายที่ชนะ ดิวปะล่ะ
สบายดิว อ่าแน่แน่แน่จะหลอกให้ข้ามเส้นไปหรอไม่ได้กินเขาหรอกไม่ได้โง่นะเว้ย
เปล่าซะหน่อยยังไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย แต่ว่าเขาว่า เธออยู่ฝั่งเธอมันก็น่าลำบากเลยนะเพราะว่าประตูบ้านมันอยู่ฝั่งนี้ แล้วแบบนี้เธอจะออกไปจากบ้านยังไงนะ
สวยแล้วไงกู แต่ไม่เป็นไรเทนก็ขึ้นไปบนห้องแล้วข้ามหน้าต่างไปก็ได้ ไม่เห็นแปลกเลย อ่าแน่ พอดีว่าฝั่งเทนน่ะมีห้องน้ำมากแล้วแบบเนี้ยเคี้ยวยังไงแอร์ปวดฉี่นะ
แล้วไง ถ้าแอร์อยากจะใช้แอร์ก็ไปขอข้างบ้านใช้ก็ได้แค่นี้เอง
ก็แล้วแต่
ถ้างั้นโน้ตบุ๊กเทนที่อยู่ฝั่งเดียวกับแอร์เนี่ย แสดงว่าเป็นของแอร์แล้วใช่ปะ
แย่ละ
ยังไงนะ
แอร์แอร์ทำอะไรเนี่ยมันมีงานสำคัญของบริษัทอยู่ในรถมึงเทนนะเว้ย
แล้วไง
ปังปัง อู้หู
ทำอะไร
เจออะไรนะ
เทนมันตอบไม่ได้นะชุดเนี้ย
ตอบไม่ได้เท่ากับตัดเลย
เฮ้ยอุ้ยเทนนี่เทน
เออ
นี่เทนจะบ้าไงฮะไปล่อประสาทหรือไงก็รู้ก็รู้ว่าชุดนี้มันเป็นชุดต่อของแอร์ มันมีผลต่อจิตใจแอร์มั้งเทนไหนทำแบบนี้ทำไมอะ
แล้วไงใครแคร์
ได้ แอร์เอาคืนแน่
เอาคืนเหรอก็มาดิก็มาดิเอาคืนยังไงนะอันนี้ไหม
อุ๊ย หัวหน้าเธอโทรมา มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่านะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณประกิต อ๋อ คือจะให้เทนเข้าออฟฟิศตอนนี้เลยเหรอคะ น่าจะไม่ได้หรอกค่ะ เพราะอะไรอะเหรอคะ คือเทนเขาบอกเขาไม่อยากอยู่ใกล้คุณประกิตค่ะ คือคุณประกิตปากเหม็นมากเลยค่ะ มันเหมือนในปากคุณประกิตเนี่ย มีหมาเน่าตายไปสิบตัวประมาณนั้นนะคะ ใช่ค่ะ เขาบอกฉันเอง <laughs>
ว้ายแอร์ทำอะไรของเธอเนี่ย งานนี้เธอโดนคนมากินไล่ออกแล้วทำไมงี่เง่าแบบนี้วะ
ก็ดีเธอยังงี่เง่าใส่เขาเลย จะได้เท่าเทียมกันไง
แอร์
เธอจะเสียงดังทำไมลูกร้องแล้วเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยว เอานมไปด้วย
เห็นไหมล่ะแอร์เธอเสียงดังเนี่ยลูกไอ้ร้องเลยอะ
เออไอเสียงดังคนเดียวเหรอ เทนก็เสียงดังเหมือนกันแหละ
เหรอ โอ้ไม่ไม่ไม่พ่อให้น้องมันยังไม่หยุดร้องอีกอะ
โอ้ยเทน เทนปลอบลูกเป็นไหมเนี่ยฮะ ทำอะไรเป็นสักอย่างบ้างไหมเนี่ย สู้แอร์ก็ไม่ได้
โอ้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 แต่ช้าแต่แต่แต่ไหม
โอ้ย มา ส่งลูกมาให้แอร์ จ๊ะเอ๋ ใครเอ่ย หม่ำๆกันนะคะ เด็กดีนะคะอ่ำหม่ำหม่ำๆนะคะ
นี่ นี่
เด็กดี
ข้ามเส้นแล้วนะ
อืม รู้อะไรปะ ต่อให้เราสองคนเนี่ยมีความชอบที่มันแตกต่างกันมากแค่ไหน แต่มันก็มีอยู่สิ่งเดียวที่เราไม่สามารถแตกหรือว่าแยกออกจากกันได้ ก็คือความรักที่เรามีให้ลูกนี่แหละ มันจะสายไปไหมล่ะถ้า เราสองคนจะมาดีกันอะ
ดีก็ได้ แต่ว่าลูกมีแค่คนเดียวนะ แบ่งยังไง
ก็ทำเพิ่มไง รออะไร
ไปดิลองเลยนะ
อุ๊ย